สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับ ยามสายๆนะครับ กับว่าวสองห้องเมืองปราสาทหินนะครับถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมล้ำเลิศเมืองกีฬานะครับ ตัวนี้ แนะนำตัวตอนสายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองห้องสองเมตรสิบนะครับสองเมตรสิบนะครับ สองเมตรสิบเป็นลายทหาร ลายทหารออกใสๆนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้กลมนะครับเป็นไผ่สีสุกทั้งหมดเลยฮะ อันนี้ เดี๋ยวมีลูกค้ามาเอาวันนี้นะครับ อันนี้เป็นการผูกเขานะครับ นี่ครับลักษณะอย่างนี้นะครับผูก ค่อยไปค่อยมาเนี่ยครับ นี่ครับ ธนูก็เอาลงประมาณนี้ครับเอาลงประมาณนี้ฮะเป็นสูตรกุ้นครับ ให้ตัวล่างครับตัวล่างให้ประคองอย่างเงี้ยครับ ประคองปีกเงี้ยฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จะให้ดูลักษณะความ ความสูงความต่ำของ ของเขานะครับหรือว่าซุงนะฮะบางท่านก็เรียกซุง นี่ฮะ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นสูตรของของผมเองนะครับนี่ฮะ อันนี้จะ ถ้าถ้าลมแรงนะครับถ้าลมแรงเราก็เอาขยับมาด้านบนนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องให้ตัวว่าวปะทะนี่ฮะประมาณนี้ไม่ต้องให้ตัวว่าวปะทะแรงดันลมมาก เราก็เอาอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าลมปกติเราก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ นี่ฮะส่วนตัวนี้จะเป็น สองเม็ดเหมือนกันครับสีชมพูฮะ ตัวนี้เป็นเป็นไม้แบนฮะ ไม้แบนนี่ก็ เล่นได้ทุก ฤดูลมนะไอ้ฤดูลมนะฮะอีมือพูดไทยตกเขมรเนาะ เป็นไม้แบนครับนี่ นี่ฮะเป็นไม้แบน เป็นไม้แบนนะครับ ไม้แบนก็จะสู้ลมแรงก็ได้ลมเบาก็ได้ฮะ แต่ว่าเสียงธนูจะจะสู้ จะสู้ไม้กลมไม่ได้ครับ ส่วนลำนี้แนะนำครับลำนี้ที่แนะนำ นี่ฮะ พระเอกของเราครับตัวนี้เป็นไม้กลมนะครับนี่ ตัวนี้ลงไปที่จังหวัดตรังครับเอาไปดันลมทะเลโดยตรงครับออกแข็งๆนะเพราะว่า ทางน้องบอกว่าฝั่งนู้นลม ประมาณอย่างต่ำก็คือสิบหกกิโลเมตร ถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรก็เราก็จัดเป็นปีกแข็งให้ไปเลยนะฮะ แข็งบุรีรัมย์ครับแต่ว่าไปนู้นไม่รู้จะแข็งเท่าไหร่เนาะไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับ เป็นไม้กลมฮะ โอ้ราคาว่าวตอนนี้ขายแบบถูกๆไปเลยครับแบ่งพี่น้องชาวว่าวครับเอาไปสะสมได้ครับ ไม่ต้องไปขายแพงแล้วฮะ ไม่ต้องไปขายแพงนี่ฮะ คันธนูคันธนูก็ลงมาประมาณนี้ฮะลงมาประมาณนี้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมยังไม่ได้มาร์กเพราะว่าเป็นคันธนูใหม่ครับ นี่เป็นไม้กลมฮะช่วงนี้จะให้กลมเรียวลงมาฮะนี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็บางไป เรียวปลายนะครับ อันนี้คันไอตัวอกไม้กลางก็ ถ้าเล่นฝั่งนี้เราก็ต้องเอาฝั่งนี้ เปลือกไม้ออกครับเป็นให้ให้ให้ว่าวมันดันดีกว่าครับ อันนี้เป็น ส่วนลำนี้ ลำนี้ไปอำเภอ เอ่อ เสลไอเสลภูมินะฮะเสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับ เสลภูมิร้อยเอ็ดจัดส่งพรุ่งนี้ครับจัดส่งพรุ่งนี้ฮะ ติดเสร็จสั่งว่าวเมื่อวานช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ได้ว่าวพอดีฮะ พอดีทำโครงว่าวรออยู่แล้วแล้วฮะ ลูกค้าสั่งเม็ดหกครับ ทั้งสองลำนี้ลูกค้าสั่งเม็ดหกนะฮะแต่เราทำสองเม็ดให้เลยฮะ เอาไปเล่นแบบสบายๆส่วนลำนี้นะครับ เป็นทรงแคปซูลครับสามเม็ดครับ สามเม็ดเป็นเป็นอก เป็นไม้ไม้เหลี่ยมครับนะฮะเป็นไม้เหลี่ยมนะครับ เป็นไม้เหลี่ยม ตัวนี้คิดว่าจะเอาไว้เล่นเองฮะว่าจะไปวาดรูปลวดลายก็ เก็บไว้ใช้เองดีกว่าฮะ <laughs> ไม่ได้ทำทรงนี้มานานแล้วฮะไม่ได้ทำมาสามสี่ปีแล้วแหละ เพิ่งเพิ่งกลับ มาทำใหม่ครับ เพิ่งกลับมาทำใหม่ นี่ฮะ เพิ่งกลับเอาเข้ามาทำใหม่บิ้วใหม่ โครงสี่เม็ดก็เก็บยังเก็บอยู่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะพอมองเห็นไหมครับ สวยครับเนี่ยเอาไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ถูกใจก็จะให้ถ้ากล้าขอ <laughs> ส่วนนู่นครับนู่นนั่นยังไม่ได้ลงครับนี่ตัวสามเม็ดครับเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฮะเนี่ย นี่ครับยังไม่ได้เอาลงครับวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ หยุดทุกๆวันพฤหัสครับก็เลยมีโอกาสได้ปล่อยว่าว ให้เล่นลม สายๆหน่อยครับ สายๆนะครับหางยาวครับหางยาวครับ อ่าเป็นผ้ายิบซ้ำครับใช้ ข้างละหกม้วนนะครับ ก็ม้วนหนึ่งยาวหกเมตร ก็ลองคำนวณคูณดูแล้วกันเนาะ ลองคำนวณคูณดูแล้วกันอ่า ตัวนี้ ผ้าตัวนี้จะออกสว่างนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะออกสว่างนิดหนึ่งครับ นี่ฮะ แต่ถ้าสองตัวหลังจะออก ทรงขี้ม้านะครับสวยคนละแบบครับแล้วแต่แล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนสั่ง ชอบไม่เหมือนกันเนาะ โอ้ด้านซ้ายนี่ไปจังหวัดตรังนี่รู้สึกว่า จะทำปีกเอ่อ ให้อ้วนนิดหนึ่งฮะให้รับลมเต็มที่เลยฮะ นี่นะฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กลุ่มว่าวไทยอีสานใต้แล้วก็ว่าวบุรีรัมย์ครับ จูงกะสวัสดีครับสมเลียกรุบกรุบเคนียเนอร์บัตรเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาแนะนำอีกนะครับ สวัสดีครับ